ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดและเจ้าของช่องด้วยนะครับ
สถานที่และสภาพของเมืองนรก นรก นรกภูมิ คือภพภูมิแห่งความทุกข์ ซึ่งเป็นที่ที่สัตว์ผู้ทำบาปกรรม เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ ต้องไปรับผลกรรม โทสานุโทษ โดยมีสภาพหลักๆ ดังนี้ ที่ตั้ง เชื่อว่าอยู่ใต้พื้นโลกหรือชมพูทวีปลงไป มีลักษณะเป็นอาณาจักรที่กว้างใหญ่ไพศาล สภาพทั่วไป ร้อนจัดและทรมาน โดยเฉพาะในหมวดของมหานรก นรกร้อน จะเต็มไปด้วยไฟนรกที่ลุกโชนตลอดเวลา เครื่องทรมานทำจากเหล็กเผาไฟ หรือมีสภาพเป็นต้นไม้ มีหนามเหล็ก เช่น ต้นงิ้วเหล็ก หนาวจัด โลกันตนรก นรกอีกประเภทที่ตั้งอยู่นอกขอบจักรวาล ไม่มีแสงสว่าง มีแต่ความมืดมิด และเย็นยะเยือก จนร่างกายแข็งแตก ผู้คุมนรก นิรยาบาล เป็นผู้ทำหน้าที่ ลงทัณฑ์สัตว์นรก ตามบัญชาของพญายม ลักษณะสัตว์นรก ไม่ตายง่ายๆ เมื่อถูกทรมานจนตาย ก็จะฟื้นขึ้นมารับโทษซ้ำไปซ้ำมา จนกว่าจะสิ้นสุดบาปกรรม นรกมีทั้งหมดกี่ชั้น และมีชื่อชั้นอะไรบ้าง ตามคติทางพระพุทธศาสนา เถรวาท จะแบ่งนรกหลักๆ ออกเป็นสี่หมวดใหญ่ โดยมีมหานรกเป็นขุมหลักที่มีโทษหนักที่สุด หนึ่ง มหานรก นรกร้อน มหานรกมีทั้งหมด แปด ขุม ชั้นเรียงลำดับจากโทษเบาไปหนักที่สุด ดังนี้ ลำดับ ชื่อมหานรก กรรมที่ต้องไปรับโทษ หนึ่ง สัญชีวะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สอง กาลสุตตะ ฆ่ามนุษย์ หรือลักทรัพย์ ฉ้อโกง สาม สังฆาตะ ประพฤติผิดในกาม สี่ โร รุวะ พูดโกหกหยาบคายส่อเสียด นรกแห่งเสียงครวญคราง ห้า มหาโรรุวะ ดื่มของมึนเมา นรกแห่งเสียงครวญครางอย่างหนัก หก ตา ปะ เล่นการพนัน มัวเมาอบายมุข เจ็ด มหาตาปะ มัวเมาอบายมุขอย่างหนัก แปด อเวจี อเวจีมหานรก ทำอนันตริยกรรม เช่น ฆ่าบิดามารดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนห่อเลือด ยุยงสงฆ์ให้แตกแยก เป็นขุมที่ลึกและใหญ่ที่สุด สองอุสสัทธนรก นรกบริวาร เป็นขุมย่อย สิบหก ขุม ล้อมรอบมหานรก แต่ละขุม รวม แปด ขุม times สิบหก ขุมย่อย เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขุม มีการลงโทษที่แตกต่างกัน เช่น นรกที่มีแต่สิ่งโสโครก คูถนรก หรือนรกที่มีน้ำเค็มและหวายหนามเหล็ก เวตรณีนรก สามมยมโลกนรก นรกขุมเล็กที่ตั้งอยู่รอบมหานรก แต่ละขุม ในแต่ละทิศของมหานรกจะมี สิบ ขุม รวม แปด ขุม times สี่ทิศ times สิบ ขุมย่อย เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ ขุม เป็นที่รับโทษสำหรับบาปกรรมที่ไม่หนักมาก สี่ โลกันตนรก นรกเย็น เป็นนรกที่อยู่นอกขอบจักรวาล มีความมืดมิด และหนาวเย็นจัด เวลาในนรกและเวลาในโลกมนุษย์ต่างกันมากน้อยเพียงใด อัตราส่วนเวลาในนรกกับโลกมนุษย์นั้นมีความแตกต่างกันอย่างมาก และยิ่งเป็นมหานรกขุมที่ลึกเท่าไร ระยะเวลาก็จะยิ่งยาวนานขึ้นเท่านั้น โดยมีการเปรียบเทียบจากตำราดังนี้ ลำดับ ชื่อมหานรก เวลาในนรก เทียบกับโลกมนุษย์ หนึ่ง สัญชีวะ หนึ่งวันหนึ่งคืน เก้าล้านปีมนุษย์ สอง กาละสุตตะ หนึ่งวันหนึ่งคืน สามสิบหก ล้านปีมนุษย์ สาม สังคาตะ หนึ่งวันหนึ่งคืน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านปีมนุษย์ สี่ โรรุวะ หนึ่งวันหนึ่งคืน ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านปีมนุษย์ ห้า มหาโรรุวะ หนึ่งวันหนึ่งคืน สองพันสามร้อยสี่ ล้านปีมนุษย์ หก ตาปะ หนึ่งวันหนึ่งคืน เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปีมนุษย์ เจ็ด มหาตาปะ หนึ่งวันหนึ่งคืน สามหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบสี่ ล้านปีมนุษย์ แปด อเวจี อายุหนึ่งการ เกินกว่าจะคำนวณเป็นปีมนุษย์ได้ชัดเจน บางตำราระบุว่าหนึ่งกัน มีระยะเวลานานมาก ยากจะเปรียบเทียบ โดยเปรียบเหมือนภูเขาสูงหนึ่งโยชน์กว้างสามโยชน์ มีเทวดาเอาผ้าทิพย์บางๆ มาปัดปีละครั้ง จนกว่าภูเขาจะราบเรียบเป็นแผ่นดิน จึงจะเรียกว่าสิ้นสุดหนึ่งกัน สรุปคือ ยิ่งขุมนรกอยู่ลึก ระยะเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนของนรกขุมนั้น จะยิ่งยาวนานขึ้นเป็นทวีคูณ เมื่อเทียบกับเวลาในโลกมนุษย์ โทสานุโทษที่สัตว์นรกต้องได้รับ จึงมีความทรมานยาวนานอย่างยิ่ง จนกว่าจะสิ้นสุดผลของบาปกรรมนั้นๆ การประเมินความเชื่อในเรื่องเมืองนรกของคนไทยนั้น มีความซับซ้อนเนื่องจากประเทศไทยเป็นสังคมพุทธที่มีความเชื่อผสมผสานกันอย่างลึกซึ้ง Belief System ทำให้ความเชื่อเรื่อง นรกสวรรค์ ไม่ใช่แค่หลักคำสอนทางศาสนา แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และกลไกทางสังคมในการควบคุมพฤติกรรม นี่คือคำอธิบายโดยละเอียดเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องนรกในสังคมไทย ความเชื่อเรื่องนรกในสังคมไทยโดยละเอียด ความเชื่อในเรื่องนรกถือว่าฝังรากลึกในสังคมไทยมายาวนาน โดยมีอิทธิพลมาจากไตรภูมิพระร่วง วรรณคดีในสมัยสุโขทัย ซึ่งบรรยายลักษณะนรกสวรรค์และโลกมนุษย์อย่างละเอียดชัดเจน หนึ่ง รากฐานความเชื่อทางวัฒนธรรมและศาสนา หลักการของกฎแห่งกรรม คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยึดมั่นในหลักทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นรกจึงเป็นสัญลักษณ์ของวิบากกรรมที่เป็นผลลัพธ์จากการกระทำชั่ว อกุศลกรรม จิตรกรรม ฝาผนังและวัดนรก นรกถูกถ่ายทอดออกมาเป็นภาพวาดที่น่ากลัวและสยดสยอง ตามโบสถ์วิหาร โดยเฉพาะในส่วนหลังพระประธาน รวมถึงมีการสร้างสวนนรก หรือแดนสนธยาในวัดบางแห่ง เช่น วัดแสนสุขวิสุทธิวราราม จังหวัดชลบุรี เพื่อใช้เป็นสื่อการสอนที่เข้าถึงได้ง่าย และสร้างความตระหนกตกใจ Fear Appeal ให้คนละอายและเกรงกลัวต่อบาป วรรณกรรมและประเพณี เรื่องเล่าเกี่ยวกับนรกสวรรค์ ปรากฏในวรรณคดีไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ เช่น พระมาลัยคำหลวง ซึ่งมีอิทธิพลอย่างสูงต่อความรู้สึกเรื่อง บาปบุญคุณโทษ สอง อิทธิพลต่อพฤติกรรมทางสังคม กลไกการควบคุม ความเชื่อเรื่องนรกมีบทบาทสำคัญในการเป็น กลไกควบคุมทางสังคม Social Control แบบไม่เป็นทางการ สร้างความละอายและเกรงกลัวต่อบาป หิริโอตตัปปะ ความกลัวการถูกลงโทษอย่างแสนสาหัสในนรก เช่น ถูกจับกรอกน้ำกรด ถูกไส้ทะลัก ปีนต้นงิ้วเหล็ก เป็นแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้คนยับยั้งชั่งใจ ไม่ให้กระทำความผิด โดยเฉพาะการทำอนันตริยกรรม กรรมหนักที่สุด การอธิบายความทุกข์ เมื่อเกิดเหตุร้าย หรือโชคร้ายกับตนเองหรือผู้อื่น คนไทยมักใช้หลักการ เป็นกรรมเก่า หรือตามกรรมที่ทำไว้ มาอธิบายทำให้เกิดความยอมรับ และอดทนต่อความทุกข์ได้ง่ายขึ้น การสร้างบุญเพื่อหนีภัย ความเชื่อว่าการทำบุญ เช่น การให้ทาน รักษาศีล สร้างวัด เป็นการสร้างเสบียง เพื่อให้พ้นจากนรก และไปเกิดในสุคติภูมิ สวรรค์ หรืออย่างน้อยก็บรรเทาผลกรรมชั่ว สม ความเชื่อในยุคปัจจุบัน ความเปลี่ยนแปลง แม้ว่ารากฐานความเชื่อจะแข็งแกร่ง แต่ในสังคมสมัยใหม่ ความเชื่อเรื่องนรกเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงและถูกตีความใหม่ การถูกตั้งคำถามจากวิทยาศาสตร์ การศึกษาและวิทยาการตะวันตกที่เน้นเหตุผล rationalism ทำให้คนรุ่นใหม่บางส่วนมองว่า เรื่องนรกสวรรค์เป็นเรื่อง อจินไตย สิ่งที่คิดตามได้ยาก หรือเป็นเพียงอุบายในการสอนคนให้ทำความดี การตีความเชิงสัญลักษณ์ พระสงฆ์และนักวิชาการบางท่านได้พยายามอธิบาย นรก ในเชิงสัญลักษณ์มากขึ้น โดยมองว่านรกคือไฟที่เผาผลาญจิตใจ โทสะ หรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ เช่น ความเร่าร้อนใจ ความทุกข์จากการถูกจองจำ โดยไม่ต้องรอให้ตายไปก่อน ดังคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุ ผลกระทบต่ออาชญากรรม มีงานวิจัยที่ชี้ว่า ความเชื่อเรื่อง นรกสวรรค์ไม่มีผลโดยตรงต่อการยับยั้ง การก่ออาชญากรรมรุนแรง ก่อนที่ผู้กระทำผิดจะเข้าสู่กระบวนการอบรมทางศาสนาในเรือนจำ ซึ่งสะท้อนว่าในบางบริบทแรงจูงใจทางโลก กิเลสโลภะอาจมีอำนาจมากกว่าความกลัวในนรก สรุป คนไทยส่วนใหญ่ยังคงเชื่อในเรื่อง นรกสวรรค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของกฎแห่งกรรม และเป็นเครื่องมือทางวัฒนธรรมในการส่งเสริมคุณธรรมและควบคุมพฤติกรรม อย่างไรก็ตามระดับความเชื่อส่วนบุคคล และวิธีการตีความนั้น แตกต่างกันไปตามพื้นฐานการศึกษาและประสบการณ์ชีวิต โดยมีการปรับตัวจากความเชื่อเชิงสถานที่ literal belief ไปสู่การตีความเชิงสัญลักษณ์ symbolic interpretation มากขึ้นในสังคมเมืองที่เน้นเหตุผล